มีแต่อยู่บ้านค่ะ
หรือว่าจะให้ช่วยตังค์แล้วก็พี่ก็ไปเลี้ยงเอง
<laughs> สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ มาเลี้ยงอาหารช้างนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านสามสาวดาวซิ่งนะคะ คุณแม่แม่นะคะ คุณแม่ FC นะคะ มาจุ แฟน จุลาดบุรี
ปราจีนบุรีค่ะ
โอ้คุณแม่ FC นะคะ มาจากปราจีนบุรีนะคะ ยายนวลก็มาร่วมด้วยนะคะ นี่นะคะ มีหลายช่องหลายเชือกนะคะ มีหลายเชือกเลยวันนี้นะคะ ด้วยความเมตตานะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญคุณแม่ FC นะคะ ท่านมาจากปราจีนบุรีนะคะ มาเมตตาช้างที่บ้านสามสาวดาวซิ่งนะคะ วันนี้ก็มีช่องลักกี้แฟมิลี่นะคะ คุณยายบัวลอย ยายนวลจันทร์นะคะ พ่อปูทองคำนะคะ ก็มาหลายช่องนะคะ น้องพร้อมทรัพย์นะคะ ก็มานะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็ก ๆ ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ผลไม้กล้วยท่านมาเลี้ยงนะคะ แล้วก็ช่วยเป็นคะแนนนะคะ ให้พวกเราชาวช้างนะคะ ที่มากันนะคะ ก็มาไม่กี่ช่องนะคะนี่นะคะ
เราหอมไปก็ได้ใครว่างหอมไปก็ได้ดอกเนาะเอาไปเลยบอก จ้าเดี๋ยวหอมไปเลยเดี๋ยวให้พ่อควานเฝ้าช้างอยู่ ให้ควานว่างเดี๋ยวถือ
ได้ไหมเอไอ้สุ่มจะอาเจียน เต็มหมดแน่บ่ นี่นะคะโน่นคุณยายบัวลอยนะคะ อยู่ทางโน้นยายบัวลอย กับยายนวลจันทร์นะคะ อยู่ทางนู้น นี่นะคะ โอ้โหใส่ชุดสวยเลย คุณยายนะคะ คุณยายใส่ชุดสวยเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะเอาหญ้าไปให้ยายนวลก่อนนะคะ ไหนเนาะน้ำเพชรโอ้น้ำเพชรเป็นหนุ่มแล้วน้ำเพชร น้ำเพชรเป็นหนุ่มแล้ว แม่มาจากละปราจีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาจากปราจีนบุรีค่ะ
ค่ะนี่คุณแม่นะคะคุณแม่ FC คุณแม่ใจดีมาถึงสุรินทร์เลย
ค่ะ
โอ้ยคนสวย คุณยายบัวรอยคุณยายบัวรอยร้อยชุดไปได้ไหมนี่คุณยาย อย่าตบแม่ควานนะ <laughs> ติดตาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคาะหน้าสินะไอติดตาน ยายอ่ะ นี่นะคะคุณยาย เอายายนวลย่าอ่อนๆ เพลงนกกีนานี่ นี่นะคะคุณยายบัวรอยยายนวลของเราวันนี้ก็โล่งๆนะคะแม่ๆจ๋าไม่ได้ใส่ชุดมานะคะ โอ้ยหายหายอาเจียงเนื้อ โอ้ยหายหายอาเจียงเนื้อ นี่นะคะหลายช่องหลายเชือกเลยนะคะ <laughs> ไอจวงแน่ไอจวนยายจ้า นี่นะคะคุณยายบัวลอยนะคะนี่ลักกี้นะคะแฟมิลี่ นี่คุณยายนวลเอาพ่อควานสวัสดีหน่อยครับ นี่นะคะพ่อควานนวลจันทร์นะคะ นี่นะคะแม่ละอองดาวนะคะแม่ละอองดาว น้องน้ำเพชรเพิ่งคลอดนะคะ น้ำค้างนะคะ นี่คุณยายบัวรอยคุณยายร้อยชุดนะคะ นี่นะคะแม่ละอองดาวนะคะ
กินหมดไหมเนี่ยของคุณยาย เอามาแกะแล้วเขาก็ไม่กิน เดี๋ยวให้น้องแก้วมณีมาเก็บให้นะครับผม
นี่นะคะ
อุ้ยน้องแก้วกับมณีขโมยอีกแล้วไปขโมยของยายนวลนะครับผม
โอ้ยขโมย ของคุณยายนวลแล้วน้องแก้วมณี นี่นะคะ จ้า โอ้ยขโมยของคุณยายหมดเลยน้องแก้วมณี ฮะ นี่ยายให้นะจ้าโอ้ แน่แน่นางน้อยยายนวลนะจ้าโอ้ นี่นะคะวันนี้ก็ถือว่า เป็นวันดีนะคะมาสมาคมกันหลายเชือกนะคะ
คุณยายบัวลอยครับ
นนก็ยายนวลจันทร์นะคะแนะนำนะเหนื่อยแล้ว ตัวนี้ยายนวลจันทร์นะคะคุณแม่นี่ยายนวลจันทร์จ้า ช่อง จ้าจ้า
อันนี้ดอกแก้วเด้อครับเด้อดอกแก้วมาเจกย่าครับ ดอกแก้วมาไม่ทันไกลเกิน
ดอกแก้วอยู่ไกลดอกแก้ว
อยู่ดอกแก้วอยู่ประมาณ5 โลกลับมา
ดอกแก้วอยู่ไกล
ก็เลยมาทุกคนก่อน ดอกแก้วอยู่
จะอ่อนไอ้จ้าเด้อตะแลบ
ไกล 5 โลครับ
โอ้ตะแลบจะอ่อนไอ้จ้าเด้อซุ่มแน่ อ่อนยายนวลจ้ากี่
ไม่เคยทันเขาหรอกครับขอได้10 หวีคุณยายได้แต่3 หวี
<laughs>
นี่จะมึงมัน
บดินนะเนาะจุมึง ยายอุดรโอ้ยายอุดร
โอ้ยายอุดรยายอุดร คุณยายนวลจันทร์ด้วย
คุณยายนวลจันทร์
เด็กชายพร้อมสาม
นู่นชายพร้อมทรัพย์เอาพร้อมทรัพย์ ให้แม่แม่ดูหน่อยโอ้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  พร้อมทรัพย์พร้อมทรัพย์ <laughs> นี่นะคะพร้อมทรัพย์นะคะของ แม่ ของลูกดุกดิกนะคะ ดุกดิกก็ได้เสียไปแล้วนะคะ นี่นะคะพร้อมทรัพย์นะคะ นี่กับยายนวลนะคะก็จะเดินด้วยกันตลอดนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
แจกตัวใหญ่หน่อยเลือดตัวใหญ่
นี่นะคะ <laughs> ชอบมากเนี่ยแต่ไม่ค่อยให้กินเยอะ
ลองซับจ้าลองซับ ใจเย็นไม่ได้หรอกคุณแม่ก็ใจร้อน
<laughs> โอ้คุณยายนวลวันนี้ นี่นะคะแม่นวลของเรานะคะคุณยายแสนสวย แม่ยายขนตายาวนะคะแม่แม่ขานี่นะคะ <laughs> นี่นะคะ นี่ก็น้องแก้วมณีลักกี้นะคะยายบัวร้อยนะคะ นี่คุณยายอุดร ฮะ ตลอด
บุญอะไรเนื้อจ้าเนี่ย
แต่ยายจะกินดีมากเลยนี่ย่านี่ นี่นะคะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะท่านมาเมตตา ช่อง ที่บ้านของสามสาวนะคะก็หลายหลายเชือกนะคะที่มานะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากมากเลยนะคะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ สุขภาพก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงด้วยความเมตตาของคุณแม่ FC นะคะมาถึงที่บ้านนะคะ สามสาวดาวซิ่งนะคะสามสาวดาวซิ่งก็เมตตาพวกเราชาวช้าง
แก้วยังไม่มาบอกเรื่องมาไม่ทัน
เรียกมาอยู่มาทานด้วยกันนะคะ
เนาะ5 กิโลเด้อ
ดอกแก้วอยู่ไกลดอกแก้วยิ่งน้ำท่วมด้วย
ไม่เป็นไรครับ คุณพ่อดอกแก้วคุณแม่ดอกแก้วก็มาแทนตัวแทน
แกก็มาแล้ว <laughs> ตัวแทน
ตัวแทน อีแอนไงเนี่ยนะจีสุทิศได้ไงเนี่ยไอ้
จีเอ
แอนช่างนะ
จีเวลาสุทิศ ฮะจีเวลาสุทิศ มองสอดรถบนุนอง จีงานช่างเหรอ ฮะ นี่นะคะ นี่นะคะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะโน่นน้ำเพชรมาแล้วน้ำเพชร นี่นะคะ นาตก <laughs> นี่นะคะ ดูทางนี้นะคะ นี่นะคะด้วยความเมตตาจากคุณแม่นะคะFC นะคะ แม่ควานก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะนี่นะคะหลายช่องหลายเชือกนะคะมาบ้านสามสาวนะคะเพื่อจะมารับความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะมาจาก
ลืมใครก็อย่าลืม
คุณแม่มาจากปลาจีนใช่ไหมคะ
จ้ามาจากปราจีนบุรีจ้า
จ้าปลาจีนบุรีนะคะคุณแม่ใจดีนะคะมาจากปลาจีนบุรีเลยนะคะแม่ควานก็จะขอจบคลิปนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะนี่นะคะมาจากปราจีนบุรีนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ